บ่ถือฝนเพิ่นงามเนาะ
เห็ดไข่ด้วยจ้ะ โอ
ดอกโอ้ยงาม้ครับ
เห็ดมันปูค่ะ
ดอกใหญ่ดีเนาะ เลยชึบ อื้อ ตามคุ้มค่า อึ๊บเอ้
เล็กนะคะ
เล็กครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันกับเราสองคนที่เก่าเด้อครับผมมื้อนี้
จ้า
เจอกันบนดอยคือเก่าพี่น้อง หาเห็ดเด้อครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกัน <laughs> สิมีเห็ดให้เราเก็บบ่มื้อนี้
มื้อนี้เราก็อยู่เทิงสันดอย
แม่นครับผมพิกัดเรายังอยู่อำเภอลาน้อยอยู่เด้อครับผม
จ้าอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมไปพี่น้อง
ไปลุ้นไปชมนำกันค่ะพี่น้อง
ครับผมไปลุยกันเบิ่งพี่น้องเพื่อมีเห็ดให้เก็บเนาะสักกิม เดี๋ยวบ่มีเราก็ไปหาขุดนอ เพราะนอน่ะมีอยู่แล้ว ดอกนี้เห็ดบ่ถือฝนเพิ่นงามเนาะ
ปาด เห็ดไข่เด้อจ้ะ
ไข่ ดอกงาม เพิ่งดำ
งัว
เสียบเด้อครับตัวนี้
งัวเพิ่นย่างเตะหลุม
อะไรอย่างนี้วะ
งัวเพิ่นหลายเนาะอยู่เทิงนี้ค่ะ
โอ้ยดอกใหญ่ๆงามๆเลย
โอ
ดำโอ้ยงาม้ครับ
โอ้งามแฮง อื้อ
พี่น้องบางคนอาจสิบ่เคยกิน
แซ่บค่ะ
เห็นอาจสิบ่กล้าเก็บก็มีเนาะแต่เพิ่นแซ่บเด้อครับตัวนี้
แม่นเห็ดผึ้งดำนี่เพิ่นมีรสชาติหวาน แซ่บแซ่บคือเห็ดผึ้งขาวเห็ดผึ้งทั่วไปเราเลยเนาะ
หายากออก
จ้ะ
ไข่ดอกนี่ เห็ดเพิ่นบ่ถือฝนเพิ่นงามเด้อครับ หน้าขาวปุ้ยลุยเนาะ ถ้าถือฝนนี่บ่เป็นตะเบิ่ง ตัวนี้ไข่เขียวเด้อครับ ไข่หลังเขียว
จุ่มเห็ดไข่ด้วยจ้ะ อาจจะเป็นพันธุ์ใหญ่เนาะ
แม่น พันใหญ่ดอกหนาเด้อครับผมขาใหญ่
พันธุ์เห็ดไข่เลย
เห็ดชนิดหนึ่งที่หลายที่สุดคือเห็ดยางพี่น้อง
เห็ดย่างเห็ดขา
เห็ดยาง เห็ดคา
โอ้ดอกนี่
ขึ้นฟ้าขึ้นฝนเสมอเสมอ กำลังงามๆเนาะ เห็ดมันปูได้ครับตัวนี้
เห็ดมันปูใหญ่ด้วยจ้ะ
ที่เห็ดทางเหนือรู้สึกว่าออกแบบ ยากๆเนาะ
เห็ดแดงเนาะ
ขาใหญ่ครับ พึ่ง
ผึ้งเหลือง
พึ่งเหลืองงามเนาะ ไข่ลังโค ข้าวเปียก
ก็เปลี่ยนใหญ่กำลังจูม
โอ้จังสี่ก็หลายๆเนาะ
สำนีก็งามเนาะ กำลังพอแกงเลยค่ะ
เชื่อขาวๆนี่เนาะ
เชื่ออีหยัง
เชื่อเห็ดเชื่อยังบ่รู้ด้วยกัน
เชื่อเฮ็ดแล้วเนาะ
เนี่ยก็แล้วขาวๆเต็มอยู่
เฮ็ดมันปูค่ะ
ดอกใหญ่ดีเนาะ
ดอกใหญ่ค่ะ
เก็บมามื้อนี้พี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ได้แกงแหละพูดถึงว่าแกงแหละได้แกงแน่นอน เห็ดเผิงดำโอ้ยขางามๆเลยมันขาใหญ่
สามดอกพอแกงแล้ว
สาม
แต่ว่าแกง
เนี่ย
ดอกดอกใหญ่ครับ
แซ่บเลย
แซ่บสุดยอดเลยครับเผิงดำนี่
แกงใส่หน่อไม้
บ่ได้ว่าสิมีออกทุกป่าทุกจังหวัดเด้อครับมันเป็นบางป่าบางดอย
แกงหวานดีค่ะ
ทั้งอุบลก็มีเนาะแม่นบ่
มีมีอยู่
อุบลเด้อกับเหนือ
ปกติเพิ่นหมู่ใหญ่เด้
หมู่ใหญ่
เฮ็ดอัน
น้องเพ่นก็ได้แน่อยู่
ใหญ่พอได้แกงอยู่
เกือบเต็มตาเนาะล่ะเนาะ หาอีกสามมือก็เต็มเนาะกระตา <laughs> จะเฮ็ดออกลักษณะนี้
กระตาใหญ่แฮะ
เนี่ยกระตาเป็นใหญ่
สามหมู่ยังสิเต็มจักบ่
เฮ้ยปรึกษาหารือกันพี่น้องเดี๋ยวมื้อเฮาก็ ตกลงกันแล้วนะว่าสิไปอมก๋อยเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเฮ็ดมีบ่มีบ่รู้นะครับแต่สิไปเบิ่งก่อนแม่นบ่
ครับไปเบิ่งไปเบิ่งก่อนครับ
ว่าเฮา เพราะเฮาเช่าห้องไว้อยู่พุ่นอยู่
ครับต้องไปขึ้นห้องขึ้นหยังนำ
อืมจะไปคืนห้องเขา
ครับเพราะว่า เพราะว่าได้เช่าห้องไว้เนาะ
แม่นเช่าห้องไว้แล้วเช่าผู้ละห้องต้องไปคืนเขาก่อน
ไปขึ้น
เพราะกุญแจอยู่นำเฮาเด้
ครับคันบ่มีเฮ็ดก็จั่งสิกลับมาใหม่เนาะ
แม่นบ่มีเฮ็ดก็กลับมาถ้ากลับมาพี่บ่มีก็พุ่นละ
อีสานเนาะ
บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบล <laughs> โอ้ปีนี้เฮ็ดออกรอบเดียวเด้อพี่น้องออกรอบนึงแล้วแต่ว่ารอบสองนี่บ่ทันเห็นเลย เป็นทุกจังหวัดอยู่อยู่เหนือนี่ครับบ่เห็นเลย
น่าสิโอลา
นี่น่าสิออกลานะครับ
รอได้บ่
ได้ได้รอได้
รอได้
เดี๋ยวเฮาก็จะออกจากนี้เฮาจะไป สับนอกันต่อเนาะไปขุดนอสร้างต่อ เพราะว่าเฮาก็ได้เตรียมเสียมเตรียมหยังมานำอยู่ ไปขุดนอสร้าง
อื่นแนวหาดอก
เนื้อหาน่ะมีอยู่ดอกพี่น้องถ้าหาหานอสร้างน่ะมีหาทุกมื้อแหละ
ป้า
แดดเพิ่นบ่ค่อยออกนะครับมันสิอากาศเป็นลักษณะนี้แหล้ว เนาะแดดบ่ออกปะไปย่างอีแม่
ไป โอ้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 
ไปเลย ออกซ้ายไปเลยออกออกซ้ายออกซ้าย ไปพอไฟแดงก็เลี้ยวขวาไปเลย ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันด้วยครับผม บ่อนชมวิวพี่น้องมี ชิงช้าให้นั่งพร้อม แต่นั่งต้องระวังจักหน่อยพี่น้อง เพิ่นผมว่าเพิ่นผูกไว้หลายปีแล้วล่ะนี่ เชือกจนผุๆ ข้างล่างเป็นป่าข้าวโพดเด้อครับ กำลังปลูกข้าวโพดกำลังปลูก มีบ่ให้ยืนถ่ายรูปนำ ร้านค้าก็มี นี่ก็บรรยากาศดีคือเก่าเด้อพี่น้อง โอ้ยพุทธพูนเป็นป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดกับป่าเขา ข้าวดอย
แวะเติมพลังก่อนค่ะ
เดี๋ยวเติมพลังก่อนจังไปหา
ก่อนสิเข้าซับหน่อไม้เนาะ
แม่น
ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆก่อน
บรรยากาศดี มาแล้วก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เส้นเล็ก เอาเอาอย่างนี้นะคะค่ะเอาเส้นหมี่นะคะแล้วก็อันนี้เอาไหมคะ
เล็กเนื้อ
เอาครับ
เส้นเล็กนะคะ
เล็กครับเล็กเนื้อ
หอมเนาะ
หอมอีหลี
หอมตะลุมกลุ่มทีบเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เป็นตาแซ่บคัก
ก๋วยเตี๋ยวดอยก๋วยเตี๋ยวดอย
เตี๋ยวดอยก๋วยเตี๋ยวบนดอย
เส้นหมี่
เลยนั่น ที่บอกไป ถึงบ่อนหานอนแล้วเด้อครับผม ห้อยดินพัง
โพ
โพ ขึ้นมาโพลายเนาะ ชึบ อ๋อไปเก่ง
เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้เนาะค่ะ
เมียน เอามาสมกันแกงก็ดี
ส่งหน่อใหญ่อยู่เนาะ
เมียน
เอามากวนละรอบหนึ่งเนาะแถวนี้
เมียนมือแรกมากลอยู่นี่ละ
จ้าเพิ่นก็บ่ทันโผล่เนาะบางหน่อเพิ่นก็บ่ทันโผล่ค่ะ ก็เลยมาเบิ่งเอเบิ่งเพิ่นโผล่ขึ้นแล้ว เห็นแต่ป้ายน้อยๆต้องขุดเอาคือเก่าจ้ะ
เนาะ
ชึบ เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็แซ่บเด้อค่ะนี่ ต้มแจ่วไปแกงก็แซ่บเด้อ
ขาวจั๊วะ
หน่องามๆเลย หน่ออวบๆเลยค่ะขาวๆ เห็นดินเพิ่นแตกๆ
มันบ่คันโผล่เนาะ
เพราะว่าดินเพิ่นแตกเนาะ นี่ดิ ขาวจั๊วะเลย เสียมนี่หนักมันก็เลยกลง่ายนี่
งามครับ หน่อนางดินแท้พี่น้อง เอาเลยซับจึบ อึบ อึบนี่ มีหนอซ่อนอีกบ่ พูดที่บ่ทั้งขามี ห่างหนึ่งข้างล่าง
ดินเพิ่นแหน่นมือดอก ก็มีเห็นแล้วนี่
มีหางเดียว
จุดแล้วก็ทุ่มไว้ค่ะ
หัวกำลังโผล่ ถ้าตัวใดเขาแบบลอยๆมาดับดินของเนาะ ตอนนั้นเขาจะบ่ทันโผล่ไง มันก็สิแตกๆจน ขาวจั๊วะ
ดินเพิ่นแตกเด้อค่ะ
นี่กำลังแตกๆเนาะ ตัวนี้ของแท้แน่นอน แม่นบ่
แม่น นี่ดี
แท้เลย ออกหัวแล้ว
โอ้สองมันได้นี่
สองหาง
คิดว่าสอง นี่
สองสอง
สองอีหลี ดินเพิ่นหลวมแฮง
เป็นเหลี่ยมเนาะ ที่เขาขุดหมด ขาวจั๊วะพี่น้อง
โอ้งาม สีสวย
พี่น้องโอ้ย
งามคัก
ท่านเรือเรียนว่าสองหางเนาะ
จ้ะ
นี่ครับผมงามๆเลย
หน่อนางดิน
สองนอนี่พ่อเก่ง เอาเลยสับเลยชึบ อือ เออ
สวยงาม แบบนี้ของเนาะสองหางนี่ก้นเธอเดียวค่ะ
แม่ ก็สิได้ได้ซองได้สามคุ้มค่า เทียบกับน้ำหนักเขาได้เนาะเบ้งาม สุดยอด ซ้ำงาสากเลย ยาวเกือบซ้ำๆกันโค้งซ้ำๆกันเลย <laughs> งามครับพี่น้อง
สีสวย
เอาทมไว้ทีนี้ เออยาว
ตอนนี้จะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็พ่นดินขึ้นเลยค่ะ มาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ค่ะพี่น้องก็ได้หน่อไม้เนาะค่ะหน่อสร้าง นี่หน่อนางดินค่ะก็มีโตขุดเอาแล้วก็โตโพแน่เนาะค่ะโตโพเฮาก็ไปเฮ็ดส้มหน่อไม้ส้มค่ะ ตัวใดอ่อนๆเฮาก็ไปต้มแจ่วไปแกงก็ได้เนาะค่ะ เฮ็ดของเฮาก็ได้พอแกงค่ะ ได้แกงใส่หน่อไม้พอดีเนาะ จ้ะ มื้อนี้ก็ถือว่าเฮาหมานสองอย่างเนาะค่ะทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดค่ะพี่น้อง เฮาก็ได้เวลากลับบ้านละค่ะก็ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ